อ่าส้มตำ ออกมาจากโรงพยาบาลก็ได้ส้มตำ อืม
สวัสดีท่านผู้ชมไปอาบน้ำก่อนนะ
ไอขอโทษ ส้มตำข้าวเหนียวแม่ยายน้อยรอแก ไปอาบน้ำก่อน แล้วก็ อบ
หนูมาตะปอยที่ติดรับเออก่อนแรงมากเลยที่
ซี่โครงหมู
ซี่โครงหมูหมักกัน น้ำผึ้งแล้วก็พริกเขาหมักมาแล้วแหละแต่ไม่น้อยเอาใส่แต่รสดี
น้ำผึ้ง โอ้ย ส้มตำส้มตำ ข้าวเหนียว ในการของแม่ใหญ่น้อย อ่า
เปิดไฟแน่คือมืด
ซี่โครงหมู
เอาไฟก็เปิดแล้วกันด้วยพี่น้องเลย
เอาเอา
อบแล้วเรียบร้อยแล้วจ้า ซี่โครงหมูอบน้ำผึ้ง แหก
ก็ถอยถอย
กินไป ข้างนี้แหกข้างนั้นแล่นหนีหมูหนีคนแล้วพี่น้องเอ้ย ห่อนๆเลยได้เนี่ยออกจากเตาอบใหม่ๆเลย นี่ อย่างนี้อย่างนี้ แหกออกเพื่อมันกินง่ายให้มันเย็นไว้พี่น้อง สุกหมดอยู่เนาะ
สุกหมดแล้ว
สุกแล้วนี่ แหกเป็นโค้งๆเลย
อ่า
ถาดใหญ่มีความหมายกับตอนนี้นะพี่น้อง โอ้ยจะแสบอยู่กระดูกอ่อนน้ำเลย ไปมันเป็นกระดูกอ่อน มามา ใครจะมาก็มายังทันนะคะ แต่แสบเนาะ
อืม
วันยังไงก็สิพันได้กินมันละมันนั่นนอน มันนั่นกินสิได้เล่มจะทั้งสายมันนี่เด้อ ใหญ่โพดใหญ่โพ นี่เอาชิ้นน้อยเลยได้นี่พี่น้อง จัดไปอย่าให้เสีย เราก็จะได้เล่มตอนปลายนี่แหละก่อนคือว่า มาพี่น้องเลยบาดนี้
เนี่ย
ข้าวเหนียวก่อนข้าวเหนียวบ่อิ่มก็มีข้าวเจ้าต่อจ้ะ
เสร็จแล้ว
มาลุยบาดนี้
อย่าว่าเด้อ อิ่มคือกันนะนี่
ข้าวเหนียวความข้าวน้อยค่ะแม่อีกซะ ยันตะบ่อิ่ม
ของน้อยนึงนี่ค่ะ ของข้าวน้อยข้าแม่ได้แล้วนี่
มาลงมือเลยจ้า
เนี่ย อืมแค่นี้นะคะ ลงไม้ลงมือค่ะ